สวัสดีครับนักเรียนที่น่าของมาสเตอร์ทุกคนนะครับ วันนี้มาสเตอร์ก็จะมาสอนวิธีการ ส่งงานนะครับออนไลน์นะครับ โดยใช้ Google Photo Google ครับ Google Photo นั่นเองนะครับผม หลังจากที่เราสร้างอัลบั้มใน ไลน์ นะครับมาสเตอร์ดูแล้วว่ามันน่าจะเยอะไปนะครับ เวลาส่งงานอะไรเงี้ยบางคนหางานไม่เจอนะครับมาสเตอร์ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการส่งงานโดย Photo Google แทนนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ นักเรียน ให้นักเรียนดูวิธีการครับ ก่อนอื่นเลย ถ้าใครทำในคอมเนี่ย เราต้องแคปภาพนะครับ โดยเอามือถือถ่ายภาพออกมานะครับ พร้อมกับแก้ไขภาพโดยการเพิ่มชื่อชั้นเลขที่เราเข้าไปนะครับ ถ้าใครทำมือถือในมือถือแล้วก็แก้ไขภาพโดยเพิ่มอะไรครับที่ละชื่อชั้นเลขที่เข้าไปนะครับ ถ้านักเรียนไม่เพิ่มนะครับลูกมาสเตอร์จะไม่รู้เลยว่านักเรียนเลขที่อะไรชื่ออะไรชั้นอะไรนะครับ สิ่งสำคัญเลยอย่าลืมนะครับ เขียนชื่อลงในภาพด้วยนะครับ เวลาที่เราแคปภาพลงมาเสร็จนะครับ หรือทำในคอมก็เอามือถือมาถ่ายรูปนะครับ สิ่งที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แก้ไขภาพนะครับ เพิ่มชื่อชั้นเลขที่ลงไปนะครับ หลังจากเพิ่มชื่อชั้นเลขที่ลงไปแล้วนักเรียนจะเห็นโค้ด ลิงก์ลิงก์หนึ่งที่มาสเตอร์ส่งไปนะครับ เรากดเข้าลิงก์ส่งงานเลย ให้นักเรียนอ่านเลย หลังจากนักเรียนลงมือปฏิบัติเรียบร้อยแล้วนะครับเลเวลหนึ่งเลเวลห้าขอให้นักเรียนถ่ายรูปหรือแคปหน้าจอพร้อมเขียนชื่อชั้นเลขที่ ลงในอัลบั้มที่มอนิกสร้างขึ้นนะครับ อยู่ด้านบนส่วนวิธีการส่งงาน กรุณาดูคลิป มอนิกสร้างขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนทุกคนทำความเข้าใจและสามารถลงมือปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ลิงก์นี้เลย พอเรากดเข้าไปที่ลิงก์นี้แล้วสิ่งสำคัญเลยเราดูต่อ นักเรียนจะเจอไอคอนนี้ครับ เขียนว่าเพิ่มรูปภาพ เพิ่มรูปภาพอ่าเพิ่มรูปภาพไปเลยนะครับ ถ้าเป็นมือถือ ถ้าเรากดปุ๊บ มันจะเข้าไปที่อัลบั้มรูปทันที แล้วก็ก็เลือกภาพแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้น เป็นอันจบ แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์จะเป็นการเลือกภาพจากคอมพิวเตอร์ ดูซิว่ารับภาพแล้วเก็บไว้ตรงไหน ให้นำภาพมาใส่ แล้วกด Open แล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ ภาพก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ ในส่วนของชั้นป สอง สิ่งสำคัญเลยเวลาส่งงาน ไม่ใช่กดอย่างเดียวนะครับลูก ในภาพเราต้องบอกชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะครับลูก โอเคครับ เนี่ยแหละครับ วิธีการส่งงานง่ายไหมครับลูก มาสเตอร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อยากให้นักเรียนลอง ฝึกนะครับมาสเตอร์ว่ามันไม่มีอะไรยาก ถ้าเราไม่ลงมือทำนะครับ ลองดูนะครับลูก ลองส่งงานด้วยวิธีนี้ดูนะครับ อดทนหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้นะครับลูก อ่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์ทุกคน